สวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในเกม Arcana Tactics นะครับผม ซึ่งตอนแรกนั้นผมบอกเลยว่าผมอ่านมันว่า Arena Tactics ผมอ่าน Arena อยู่ประมาณ 3 วันนะ <laughs> จนวันหนึ่งผมมาดูอ่านอีกทีดีนะ เอ๊ะ มันไม่ใช่ Arena ดีกว่า มัน Arcana Tactics นะครับอ่ะ ซึ่งเกมนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นนะครับ ก็คือเรียกว่า เล่นไม่ได้จริงจังอะไรมากกันนานๆที แต่ว่าที่เล่นเพราะว่าชอบตรงตัวละครของมันนั่นเองนะครับ ซึ่ง ตัวละครของมันนั้นค่อนข้างจะทำออกมาดีเลยทีเดียวนะครับอ่ะแล้วก็ มาดูกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก่อนอื่นในขั้นแรกที่ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบเกมที่มันมีข้อมูลเยอะ นะถ้าคนที่ตามผมอยู่จะจำได้ ผมอ่ะจะไม่ชอบคนที่เอ้ยไม่ชอบเกมที่มีข้อมูลเยอะ เพราะว่ามันจะต้องคิดเยอะอะไรเยอะนะครับ แล้วเกมเนี้ยก็เยอะมากดูดิ มี HP มีพลังโจมตี มีระยะ มีความเร็ว มี def มีเสียหาย critical ซึ่งจริงๆ พวกเนี้ยมันเป็นข้อมูลพื้นฐานปกติเลยที่ว่าเกมทั่วไปมันจะมี แต่ ผมรู้สึกว่าผมขี้เกียจดูขี้เกียจสนใจ ซึ่งเกมทั่วไปผมจะดูคือมี HP เท่าไหร่ โจมตีเท่าไหร่ def เท่าไหร่ แค่นั้นอะ หลักๆเลยส่วนมากจะดูอยู่แค่นี้มันจะง่ายหน่อยนะครับนะ อย่างแล้วก็ข้อมูลเนี้ยมีจุติเงี้ยมี skill มีติดตัว <laughs> มีเนื้อเรื่อง มีรีวิว คือ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งบอกเลยว่ามันเยอะแล้วก็ เยอะเสร็จตรงนี้เสร็จปุ๊บ มีการ์ดนี่การ์ด Arcana เพื่อดูว่าเพิ่มอะไรความสามารถอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันค่อนข้างจะเยอะในการเอาไปต่อสู้เอาไปใช้งานเนี่ย มีสร้างปาร์ตี้ มี guild มี summon เงี้ยแล้วดูมีเนื้อเรื่องมี quest มี multiplayer ดู quest นี่ยังไม่ได้เปิดเยอะแยะเลยดูดิ คือเป็นบอกเลยว่าเป็นเกมที่มีข้อมูลค่อนข้างเยอะ ซึ่งโดยปกติแล้วผมจะไม่เล่น แต่ที่ผมมาเล่นนี้เพราะว่าผมชอบตัวละครนะอ่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะไม่พูดถึงระบบเกมอะไรทั้งนั้นอ่ะผมจะพามาดูตัวละครอย่างเดียวเลยนะครับ มาก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูตัวละครกันนะครับ คือตัวละครเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่ผมมีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราพามาดูตัวละครกันเลยดีกว่าว่า หน้าตาเป็นยังไงทำไมผมถึงชอบเล่นนะครับอ่ะเรามาดูกันที่1ดาวก่อนเลยนะครับ1ดาวนะครับ นี่คือตัว1ดาวที่ผมมีนะครับนี่ ซึ่งเท่าที่ดูนี่ก็โอเคใช่ไหมสวยงามนะใช่ไหมสวยงามแล้วนะก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเดี๋ยวครับจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับนี่ครับ กดตรงนี้ดู fan art ได้ตรงมุมนี้ปุ๊บนี่ครับดู fan art โอ้โห ไม่ธรรมดาเดี๋ยวซูมออกหน่อยนี่ นี่ประมาณนี้เห็นเต็มตัวไหม fan art fan art สวยนะผมว่ามันสวยนะมันน่ารักทำออกมาดีทีเดียวทีเดียวนะครับเนี่ย นี่ตรงนี้เนี่ยนี่เห็นไหม ซูมถอยออกหน่อยถอยออกหน่อยนี่เห็นไหม มันพอดีพอดีไม่ได้ไง อ่ะประมาณนี้เห็นไหม มันทำออกมาดีเนี่ยมันแบบมันดูน่าเล่นเนี่ยน่าสนใจไง แม้กระทั่งตัวที่เป็นตัวเล็กๆเนี่ยอย่างตัวนี้เดี๋ยวตัวเล็กๆคือบอกตัวข้างล่างตัวนี้เห็นไหม ตัวเล็กๆเนี่ยมันก็ทำมาดูน่ารักเห็นไหม มาดูตัวใหญ่ก็น่ารักเห็นไหมนี่เห็นไหม สวยสวยสวยทีเดียวผมสวยสวยนะครับ ส่วนผู้ชายก็ไม่ค่อยสนใจมันเท่าไหร่หรอกนะอย่าสนใจมันเลย <laughs> นะครับ เราไปดู2ดาวกันเดี๋ยวครับจะเป็นยังไงนะครับ นี่2ดาวก็นี่ ไอตัวนี้นี่ตอนตัวการ์ตูนดูไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าพอเป็นตัวคนแล้วก็เอ้ยดูเท่ขึ้นเยอะเลยเนี่ย ดูสังเกตดูตัวการ์ตูนมันแบบ ดูไม่น่าเก่งนะแต่พอเป็นคนนี่รู้สึกดูเก่งขึ้นนะเป็น fan art เนี่ยดูเก่งขึ้นนะ นี่ เขาไม่เรียก fan art ที่เรียกว่าอะไรวะ art อ่ะ <laughs> นั่นแหละนะครับดู นี่ assassin ครับนี่ตัวละครตัวเล็กก็น่ารักนะเนี่ย ตัวใหญ่ก็น่ารักดูดิโอ้ย ดู นี่ครับ นี่นินจานินจานินจา สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยนะครับ ผมจะเน้นที่ผู้หญิงนะครับผมไม่เน้นผู้ชาย <laughs> sniper ครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวเล็กก็น่ารักแต่พอมันตัวใหญ่มารู้สึกไม่เท่าไหร่นะ รู้สึกยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะแต่ว่าก็ยังโอเคนะครับ ชอบการ์ตูนมันนะครับ ชาแมนครับชาแมน ผู้หญิง อันนี้ก็ใช้ได้พอใช้ได้นะพอใช้ได้นะครับ มาดูนี่ก็นี่ครับ ดูตัวเล็กก็เท่แล้วนะดูตัวใหญ่ดูตัวใหญ่นี่โห สายตานี้ของเจ้าไม่ธรรมดาครับสายตาของเจ้าไม่ธรรมดาครับโอ้โหเท่เหลือเกินเท่เหลือเกินนะครับ นี่ ตัวนี้ดูก็รู้ว่าตัวเล็กนี่เป็นตัวค่อนข้างจะมีปัญหาพอตัวโตมาปุ๊บมีปัญหาจริงด้วยดูดิ แม่งทำของหล่นนะครับไม่รู้มันตัวอะไรเหมือนกันนะตัวนี้ ก็เท่ก็เท่ไป นี่ ถือเขาเรียกว่าทั่งไหมทั่งเอาไว้ตีเหล็กนะครับแล้วก็ค้อนโคตรแข็งแรงตัวนี้นะครับดู fan art หน่อยสินี่ยังไง นี่น่ารักเปล่าน่ารักก็เปล่านะครับน่าโอเคนะครับ ก็ไปที่3ดาวกันดีกว่าครับ ไปดู3ดาวผู้หญิงกันจะมีใครบ้างเอ่ยนะครับ3ดาวผู้หญิงเหรอนี่ก็ เท่อยู่นะเท่อยู่นะนี่เท่ป่ะเท่ป่ะ เนี่ยมาหาอะไรดูขวานของเขาใหญ่กว่าตัวเขาอีกครับ นี่เท่เท่ ผมยาวมากคนนี้ผมยาวมากดาบก็ใหญ่มากเลยดาบโคตรใหญ่เลย เรียกว่าเป็น คล้ายๆคาวของ Final 7นะครับดาบใหญ่นะครับ อันนี้ ตัวละครตัวเล็กก็น่ารักนะตัวผู้หญิง ตัวใหญ่มาก็โอเคนะนี่ นะครับที่สำคัญเลยที่สำคัญเลยดู ความเด้งดูความเด้ง อะไรกันนี่ <laughs> นะครับแหม นะฮะ ก็ มีตัวไหนผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงนี่ผู้หญิงเลยเนี่ยที่แรกนึกว่าผู้ชายนะคนนี้ที่แรกผมนึกว่าตัวนี้ผู้ชายดูดิดูตัวเล็กมันแบบเหมือนผู้ชายเลยจริงๆผู้หญิงเหรอเนี่ยอ๋อก็ใช้ได้เนี่ยก็สวยอยู่นะนะครับ นี่นักธนูนักธนูครับ hunter ก็ตัวนี้ครับผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงเหรอนึกผู้ชายเหมือนกัน ดาบเขาไม่ธรรมดานะมีงูด้วยโอ้โหเพิ่งรู้เห็นผมเป็นงูครับ <laughs> เนี่ยไม่สังเกตไม่รู้นะนี่นะครับนี่ซามูไรซามูไรนี่ตัวเล็กก็น่ารักนะครับตัวเล็กก็น่ารักตัวโตก็เท่นะครับโคตรบอกเลยว่าเท่มากครับเท่มาก นี่ดูมีโชว์2นิ้วด้วยเห็นไหม ดูมือขวาโชว์2นิ้ว <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่เท่มากเท่มากซามูไร มีใครอีก นี่ก็โอเคใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้ใช้ได้นะครับ นี่ใครเอ่ยนี่นี่เป็นผู้หญิงน่ารักกันไปนะครับน่ารักกันไปนะครับ เป็นแมวแมวนี่เห็นตอนแรกผู้ชายนึกว่าผู้ชายดูดิตัวเนี้ยตัวเล็กมันเนี่ยนึกว่าผู้ชายพอโตมาปุ๊บผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้หญิงครับ ดูความเด้งซะก่อน ความเด้งเจ้าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ <laughs> เป็นแมวแมว มาดูนี่ดีกว่าตัวนี้นี่ครับนี่มาแบบฮาวายเลยทีเดียวนะครับนี่ครับ มีดอกไม้ด้วยนะครับนี่ พริ้วครับพริ้วมากเลยดูดิ มันสวยงามทีเดียวครับนี่ สวยงามสวยงามนะครับ มีใครอีกมีใครอีกอันนี้นี่เอาจริงนะ <laughs> แฟนการ์ตูนญี่ปุ่นแฟนการ์ตูนแนวญี่ปุ่นอ่ะคิดดีไม่ได้เลยครับบอกเลย <laughs> คิดดีไม่ได้เลย <laughs> ชุดนี้นะ คิดดีไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นผู้หญิงนะครับจากจีนแน่นอนเลยนี่ มีใครอีกนี่ครับนี่ครับไอ้แขนเหล็กไอ้แขนเหล็กนะครับไม่ธรรมดานะนี่หน้าตาเอาเรื่องเลยนะครับ อันนี้ผมก็นึกว่าผู้ชายนะดูดิตัวเล็กผมนึกผู้ชายเห็นได้ผู้หญิงนะครับเป็นคล้ายๆเป็นดรัมเมเยอร์เนี่ยไหมสวยไหมน่ารักไหมนะใช้ได้นะ มีใครโอ้ก็ผู้หญิงก็ค่อนข้างเยอะนะเนี่ย เนี่ย อ้าวอันนี้นึกว่าผู้ชายเนี่ยไอ้วากาบอนเนี่ย <laughs> ผู้หญิงเหรอโอ้ผมเพิ่งรู้เนี่ยผู้หญิงโอ้ย ของเจ้าไม่ธรรมดาทีเดียวดูเด้งดึงๆเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ละ นะ ทีแรกผมนึกผู้ชายเองนะครับ อันนี้นี่ดูตัวละครตัวเล็กก็เล็กๆนะครับพอมาเป็นตัวใหญ่ก็เล็กเหมือนกันนะครับนะโอเค ไปต่อกันที่สีดาวครับสีดาว สีดาวผมมียังน่าจะยังไม่เยอะมั้งเอาเขาเยอะอยู่นี่นะครับ ก็ดูตัวแรกผู้หญิงของเรานะครับก็ ดูตัวเล็กนี่แบบ ของแน่นมากอะต้องเป็นตัวที่โคตรเทพอะแต่พอดูตัวใหญ่ปุ๊บ <laughs> ทำไมมันดูแบบ <laughs> ไม่น่าเก่งเลยวะนะครับแต่ก็เอาเรื่องอยู่นะเก่งอยู่นะก็ถือว่าเก่งอยู่นะตั้งแต่เล่นมาก็ถือว่าดี นี่ครับ อันนี้แต่แรกผมดูผู้ชายครับดูผู้หญิงชัดๆนะครับ เจ้าดูความเด้งนั้นสิ โอ้โห อะไรกันนี่นะ <laughs> ก็นี่ครับ Windwalker ครับนี่สวยทีเดียวน่ารักทีเดียวตัวนี้นะครับ เรียกว่าเป็นตัวโปรดเลยทีเดียวตัวนี้นะครับ เท่มาก มีใคร High Assassin ครับนินจาระดับสูงครับอันนี้ตอนแรกก็นึกผู้ชายครับ หลายตัวมากก็มองนึกว่าผู้ชายแต่เป็นผู้หญิงครับ ดูครับดูไกลๆซะก่อนดูไกลๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูใกล้ๆครับ โอ้โห อ้าว จะโดนแบนไหมเนี่ยคลิปนะฮะ ดูซะก่อนโอ้โหเนี่ย ตัวละครแต่ตัวนึกผู้ชายนะแต่จริงๆเป็นผู้หญิง สายตาเจ้าไม่ธรรมดานะ นะครับนะ ตัวไหนอีก นี่ครับ นี่ตัวนี้นำเสนอเลยตัวนี้นำเสนอเลยครับตัวนี้นำเสนอเลยครับ <laughs> โอ้โห โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นนะครับ อลังการเหลือเกินครับ แล้วมันเป็นตัว เหมือนเป็นนินจาด้วยมันจะคล่องตัวยังไงวะเนี่ยไม่เข้าใจตัวนี้ <laughs> นะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ตัวนี้ก็โอเคเป็นนักร้องนะครับนักร้องนะครับ อันนี้บิชอป มาแบบเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับนี่เรียบร้อยทีเดียวนะครับ ใครมีใครอีก อ้าวอันนี้ผู้หญิงเหรอ Destroyer ตัวนี้โหนึกผู้ชาย นะโอ้โหอลังการงานสร้างเหลือเกิน มันจะอะไรขนาดนั้น โคตรใหญ่คุณผู้ชมโคตรใหญ่ใหญ่มากอ่ะโอ้สุดยอดนะครับแต่ดูตัวข้างล่างของนึกว่าผู้ชายจริงนะตัวเนี้ย Destroyer ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยนะแต่ว่า เจ้าไม่ธรรมดาเนี่ย คิดดีไม่ได้เลยทีเดียวตัวนี้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับ มีใครอีกนี่ครับนี่ แต่งตัวแบบนี้นะครับนี่มันชุดนอนไม่ได้นอนชัดๆนะครับนะ อ่ะก็ มาดูตัวท้ายสุดท้ายกันแล้วครับเลเวล5ครับระดับอันดับ5ดาวครับ5ดาวผมมีแค่2ตัวเท่านั้นครับนะมาดูตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ดูตัวเล็กนี่แบบว่าน่าจะเป็นตัวละครที่แบบกวนตีนกวนตีนแบบดูแบบง่วงๆเลยหน้าตาง่วงๆแต่พอดูภาพใหญ่ปุ๊บ อะไรของมันวะมันคืออะไรวะ แต่คือยอมรับในความอลังการมันนะดูภาพมันอลังการนะครับ ดูตัวมันอลังการมากตัวการ์ตูนมันแต่แบบ ทำไมต้องทำหน้าตาแบบนี้วะมันง่วงๆอ่ะ มันก็ง่วงจริงแต่มันไม่ใช่อ่ะมันควรจะเป็นแบบนี้นะครับนะ แล้วตัวสุดท้ายครับตัวที่ผมจะนำเสนอก็คือตัวที่อยู่หน้าจอผมตรงนี้นะครับเลือกมาเป็นคล้ายๆว่าเป็น leader นะครับก็คือตัวนี้นะครับ ดูตัวละครข้างล่างครับ ก็เท่อยู่นะ สาเหตุที่ผมเลือกเป็นตัว leader เพราะว่าผมเปิดมาได้ตัวแรกนี่5ดาวนะครับก็เลยเลือกมาเป็นตัว leader ของผมนะครับแล้วก็ fan art ไม่ใช่ fan art แต่ตัวละครตัวใหญ่ก็ ไม่ธรรมดานะสังเกตดูครับสังเกตดู นี่ครับไม่ธรรมดาเนี่ยน้องน่ารักนะเนี่ยโอ้โห ธรรมดาที่ไหนถึงแม้น้องจะไม่มีนมนะครับแต่ว่า ให้ตายเถอะ <laughs> พอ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  ทำไมน้องถึงเปิดอย่างนี้ คือไม่เข้าใจว่าทำไมตัวละครถึงเปิดอย่างนี้นะครับ เข้าใจว่าอาจจะเป็นกางเกงนะครับ กางเกงแบบสเตย์แต่ว่า ก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ เราจะดูแบบเงียบๆ <laughs> พอละพอละพอละนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่เรียกว่า ถ้าผมเปิดตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวละครที่มีอยู่นะครับ แต่ว่าเปิดตรงนี้ปุ๊บอ่ะ ก็จะกลายเป็นตัวละครที่เรียกว่า ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเปิดใหม่ ไม่ใช่สิ ตัวละครที่ไม่มีมันจะเทาๆอยู่นะครับ เนี่ยเป็นเทาๆอยู่นะครับ ซึ่ง ก็ไม่สามารถจะดูได้นะครับ มันมีว่ามีข้อมูลดูได้ต้องเปิดได้ก่อนถึงดูได้นะครับนะ ก็มีหลายตัวที่แบบน่าสนใจนะเนี่ยนะ ก็เยอะอยู่นะ ยอมรับเลยว่าตัวละครค่อนข้างจะสวยแล้วก็น่ารักหลายตัวเนี่ยถึงเลือกเล่นอยู่นะตอนนี้ นะครับ ดูดิเยอะแยะตัวละครโอ้โหเยอะมากอะเยอะจนแบบโอ้โหเมื่อไหร่จะสะสมครบสักทีเนาะนะครับนะครับไปดูสีดาวบ้างสิ สีดาวสีดาวเห็นไหม ตัวละครก็ค่อนข้างเยอะนะครับทำไมตัวนี้หน้าตามันไม่เอา ไม่ใช่เอาแบบหน้าตาที่คิดดีไม่ได้นะ ดูกางเกงดิอย่าให้ได้นะ <laughs> เอ๊ะอะไรนะเราเนี่ยฮะนะครับนะ ก็ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับเกม Arcana Tactics นะครับคือคลิปนี้ก็พามาดู เรียกว่าพามาดูตัวละครนะครับว่าทำไม ผมถึงยังเล่นเกมนี้อยู่นะครับก็ในโหมดต่างๆก็ยังพอน่าสนใจนะครับซึ่ง อย่างโหมดในเรื่องตอนนี้ก็เล่นไปได้นิดๆหน่อยๆครับถึงโหมดที่เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ถึงอะไรนะ ถึง5-7นะครับเนี่ยครับก็ รู้สึกว่าจะมีอีกน่าจะมีเยอะแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อย่างที่บอกคือยังเล่นได้ไม่เยอะนะครับก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันเนี่ยอย่างพวกนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้เปิดเยอะเลยนะครับเยอะมากนะครับซึ่งผมไม่รู้มันคืออะไรยังไงนะครับนะ นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะ อย่างที่บอกคือไม่ชอบเกมที่มีข้อมูลเยอะแต่ก็ยังเล่นเพราะตัวละครน่ารัก อ่ะก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็พามาดูอย่างอื่นเพิ่มเติมแล้วกันเนาะสำหรับเกมนี้ที่ผมเล่นเพิ่มเติมอีกหนึ่งเกมนะครับนะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ